จุดแรกสุดคือประตูของเรา ประตูเรามองเห็นอะไรบ้าง ประตูนี้มองไม่เห็นประตูรั้วที่เข้ามา เพราะฉะนั้นเราจะมองไม่เห็นลูกค้าที่อยู่ไกลไป เพราะฉะนั้นการขยายรั้วประตูรั้วออกไปถึงเสาไฟตรงนู้นนะก็ถือว่าดี เราพยายามใช้ประตูฝั่งขวา เพราะว่าประตูที่ฝั่งขวาตัวนี้แล้วถ้าเกิดเราขยายประตูรั้ว เรายืนตรงกลางปุ๊บกระแสมันจะวิ่งเสียบเข้ามาที่นี่ทันทีเลย ห้องนี้คือออฟฟิศถ้าในปีนี้นะพนักงานป่วยบ่อย2ช่องนี้คนที่รับเงินตรงนี้ค่อนข้างป่วยบ่อย แล้วพอเข้ายุค9ปุ๊บอะขี้หงุดหงิด เพราะฉะนั้นตรงบริเวณเนี้ย2ช่องเนี้ยเดี๋ยวพอเราทำเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บอะเราตกแต่งด้วยของที่เป็นทองเหลือง เสร็จแล้วเอาพระทองเหลือง1องค์ mark จุดนี้เลย แล้วก็กล้องวงจรปิดตรงนี้ นะหันออกมาตรงนี้เลย จริงๆเนี่ยคนที่อยู่มุมนี้ควรจะเป็นคนเก็บเงินดีที่สุด คนที่นั่งดีที่สุดก็คือตรงกลางนี้ คือคนนี้กับคนนี้สองอันนี้พื้นที่ตรงนี้ดีทั้งคู่อยู่แล้ว ผู้บัญชาการทัพจะอยู่หลังสุดเลย เอาคนนี้เป็นหัวหอก คนที่มี power รองลงไปจากสองคนนี้